ไปดูบรรยากาศ รอบเขางูกันครับ แล้วไปชมบรรยากาศ รอบอุทยานหินเขางูครับ ขี่เร็วไม่ได้ระวังน้องลิงครับ มุมนี้สวย มาครั้งแรกไม่ได้อัดคลิปไว้นะครับ รอบนี้เลยอัดไว้ให้ดู ไปชมกันเผื่อ เพื่อนอยากจะมานะครับ อันนี้ก็ปิดแล้วก็ไป รอบเขาเลยนะครับตรงนี้ครับ อุทยานเขาหินงู สดชื่นร่มเย็นครับ ยังไม่เจอน้องลิงเลย มุมนี้ก็จะมีบ่อลึกๆนะครับมุมลับๆเนี่ยครับ มุมลับๆเป็นหลุมเป็นบ่อ ตรงนี้ก็จะเป็น เหมือนห้องพักหมู่บ้าน นี่เจอแล้วน้องลิงน้องลิง เหยียบเลย เหยียบเลย หลบทางด้วยนะจ๊ะโอ้ลิงหน่อย ลิงหน่อยลิงไง เจอน้องลิงแล้วมาเจอน้องหมาครับโอ้โห มีน้องลิงน้องหมาอยู่ใกล้กันไม่ได้ นี่ น้องๆก็มารออาหารนะครับจากนักท่องเที่ยว โอ้มุมนี้ก็สวย เราจะวนรอบเขาเลยนะครับ เติบเติบเติบ ข้างบนนะครับขึ้นข้างบนก่อนอ๋อนี่ ชันชัน สวยงาม จุดจอดรถแล้วขึ้นไปเที่ยวอ๋อเดี๋ยวเราขึ้นไปดู ในตรงนี้มุมลับมุมลับ มุมลับสวยๆมาไปดู นี่ไง มุมลับสวยๆดูนี่มีถ้ำด้วยนะครับ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นถ้ำไหมครับ นี่ถ้ำ เราเลยเป็นน้ำเห็นไหมครับ เป็นลึกเลยหน้าผาชัน ก้อนหินก้อน สวยงาม มุมลับๆ สวยงาม มุมลับๆ น้องหมาเพียบเลย มาไปดูมุมอื่นกันต่อ นะครับ ทั้งหมาทั้งลิงครับ ออกไป ตรงนี้ก่อนบ๊ายบาย อ้าวฝั่งนี้มีอะไรนะ มีน้องวัวครับน้องบัวน้องบัว มีเจ้าอ้วน น้องวัวชอบมา ทีนี้ว่าจะ หาลิงครับ ถนนก็สวยงามครับ มีเนินมีชันมีโค้ง อันนี้ก็จุดหนึ่งนะครับสวยงามนี่ เอาไปเลย นี่ สวยงามก็สวยงามดูสาวๆดูสาวๆ เดี๋ยวจะพาไปดูตรงนี้อ้อมดูกันครับ แล้วก็ฝั่งนี้ออกฝั่งนี้ นี่ดูสาวๆก่อน
น้ำ
ทางนี้ก็ไปทะลุทิศลงข้างล่างนะครับ แต่เราขับกั้นไว้แต่เราไปเข้าข้างหน้าดู นะครับ EP ต่อไปนะครับเราจะมาเข้าข้างหน้าเป็นคลิปวิดีโอเลยเอารถไปจอดก่อนนะครับอันนี้อ้อมมาแล้วเอารถไปจอดแล้วก็ จะพาเข้าไปดูบรรยากาศข้างในนะครับสวยๆอุทยานหินเขางูอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี นี่นักท่องเที่ยว เดือนหน้าก็จะมีงานจัดงานประจำปีนะครับข้างล่าง นี่ครับทางเข้า อันนี้เราลงไปจอดรถก่อน นะ หาที่จอดรถก่อน มีนอนห้องน้ำ ที่จอดมอเตอร์ไซค์ก่อนนะครับ เอาตรงนี้เลย ตรงนี้ พอดีเลย ครับนี่ทางเข้าเดี๋ยวพาไปดู จอดรถไปตรงนี้ก่อนนะครับ